อรุณสวัสดิ์ครับ ผมชื่อเทนดูอากิระ และนี่คือบริษัทการผลิตที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเข้ามาทำงานมาตลอดทำให้ผมเปลี่ยนไปด้วยความฝันความหวังและความมุ่งมั่นสุดๆเลยครับ แต่ว่า
ถ้ายังไม่เคยฉีกเป็นเรื่องแสดงว่ายังอ่อนหัดอยู่นะครับ ก็เพราะเป็นแผลถือว่าเป็นเรื่องงานปกติเหมือนกัน ซ้อมอะไรนั่นนักหนา แค่นี้คิดเองไม่เป็นเรื่องยังไง
โอ้ ไอ้นี่มัน Black Company นี่นะ และสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผมก็คือ ซอมบี้งั้นเหรอ นั่นมันซอมบี้ใช่ไหม จะทำยังไงดี จะทำยังไงดีล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ มีหวังทำงานสายแน่ เดี๋ยวนะ แบบนี้หมายความว่า ตั้งแต่วันนี้เราไม่ต้องไปทำงานแล้วสิ
ทำไมคนแบบนี้ถึงมีชีวิตรอดได้ล่ะเนี่ย
ถ้าไม่ว่าอะไร ฉันขอเข้าร่วมสนุกด้วยสิ ไอ้หนู
แบทริก ฮาลเมอร์เฮาเซอร์ค่ะ
วันที่ไม่ต้องไปทำงานเนี่ยมันสุดยอดอะไรแบบนี้นะ ซอมบี้100สิ่งที่อยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ ให้เสียงโดยทีมภาค GSM.TH